ปลากัดไม่กัดไม่รู้แต่ยุงกัดแน่ๆ ตังก็กำลังเน่าเลยครับ ต้องคอยกระดกเหยื่อไว้ครับไม่งั้นมันติด กัด นึกว่ากัดไม่โดนครับ ปลาช่อนน้อย พอเห็นมันจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะครับ เดี๋ยวค่อยแกะขยะ นะครับ ปลาช่อนน้อยครับ กัดเป็นกบยางแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลาครับสีดำครับ กัดจุ๊บนึกว่ามันกัดไม่โดนครับ ลองเช็คสายมันดูตึงๆนะครับก็เลยวัดส่วนเลยครับ หมายก็เป็นนาน้ำท่วมแล้วนะครับพอน้ำเพิ่งเกี่ยวไปแล้วน้ำมันกำลังมาครับ ฤดูปลานาครับ ยังไงก็ฝากผลงานของกบยางแก้คันไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากครับขอบคุณครับ เดี๋ยวปลดปล่อยนะครับเพราะตัวมันเล็กครับ สุดยอด